สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านพี่เอกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วว่า
<laughs> โอ้โห หิวข้าวแล้วเหรอ ฮะ น้องกัปตันก็โอ้โหเติมพลังด้วยโยเกิร์ตเลย
หิวอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้ก็เกือบหลับกันทั้งคันอะ ขับนิ่มขนาดไหน เกือบหลับหมดทุกคนเลย
หมดทุกคน
ใช่ พี่ปุ้ยทำอะไรกิน
ก็ เมนูทำเราน้องๆเมื่อกี้มีนี่ค่ะ
โอ้โห
ต้มไก่เนาะ ต้มไก่
ต้มไก่หอมมากเลย
แล้วก็ทำกะเพรา
โอ้ หอม ระหว่างที่เราไปในเมืองกันเนาะ พี่ปุ้ยก็อยู่ทางด้านนี้ พี่ปุ้ยก็เข้าครัวรอนะคะ ว่ากลับมาเนี่ย เที่ยงทุกทีเนาะถ้าไป <laughs> นี่ พี่ปุ้ยกำลังสรรเมนู ของชอบเลยเหรอ <laughs> น้องกัปตันเปิด <coughs> ดูแล้วทำหน้าตาตกใจมากเลย
<laughs> อันนี้ทำน้ำจิ้มเจียว
ค่ะ
พี่บ่าวเขาบอกให้ทำ คือเขาจะ
โอ
นี่
้
ต้มหัวหมู
ใช่ อ๋อ ทำไม พี่ปุ้ยมาใช้แก๊สเพราะว่า อ๋อ อันนี้ทำสองหม้อเนาะ
ใช่
อ๋อ
แล้วต้มหัวหมูนี่คือมันต้องนานหน่อยก็
ใช่ใช่ อ๋อค่ะ
เราเลยใช้ ถ่านดีกว่า
อ่ะ นี่นะคะ ก็สะดวกดีเนาะ ทำได้ทั้งเตาถ่านแล้วก็เตาแก๊สเลย
ใช่
ตอนนี้พี่ปุ้ยก็ทำแจ่วนะหอม
จะ
หอมมากเลย โอ้โห ซีฟู้ดเหรอคะ
ทำเจียวซีฟู้ดอ่ะ
แจ่วหอมมากเลย
ก็เป็นแต่ตัวเนี้ย
อ๋อค่ะ
นะ เดี๋ยวหาถ้วยใส่น้ำจิ้ม
ถ้วย วันนี้พี่ปุ้ยก็โชว์ฝีมืออีกแล้วนะคะ หนูก็ไม่ได้อยู่ด้วย หนูก็ไปกับเด็กๆกัน ไปกับหนุ่มๆกิน
กินได้กินกินไม่ได้กิน
<laughs> อร่อยต้องอร่อย
มีกี่คนแล้วเราเตรียมกับข้าวไปกันดีกว่าเผื่อเขาจะหิวกันแล้ว
ค่ะ ไป เดี๋ยวหนูตั้งกล้องก่อน ไปเตรียมถ้วยจานถ้วย เอา ช้อนไหม
เอาจ้า
ของเย็นเนาะ
จ้าเราอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เลยด้วย ช้อนช้อน
มานี่มาฝึกดอก
ช้อนเอาไปเผื่อๆแล้วเนาะ
จ้า
มีถ้วยจานแล้วก็อะไรอีก
ช่วยกัน
มีน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเราจะรถเข็นเลยดีกว่าเอาหม้อหุงข้าวไปใช่
เนาะ นี่อ่ะ โอเค
หม้อหุงข้าวไปด้วยอีกสองหม้อ
เดี๋ยวตั้งรถรอก่อน ปึ๊บ รถคุณไม่ไหวนะ
<laughs> พี่บู จับรถเข็นให้พี่เขาหน่อยเร็ว เร็วจับรถเข็นให้พี่ไอ้ก่อน
แล้ว
ตันดอกค่อยๆพี่บอกว่า
เดี๋ยวมันก็เดินนะ
จะดอกแรง
เสียวมากเลย
ใช่
พี่บูจะเป็นคนละขับให้นะคะ
อ่า
ยังไม่หมดนะ ปึ๊บหม้อหมู หม้อเดียวใช่ไหม
สองหม้อเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเบิร์นกันหรือเปล่า
อ๋องั้นก็ไปเลยทันที
<laughs> ใช่
หม้อหุงข้าวนะทั้งหม้อใหม่จาก FC ใจดีแล้วก็จากคุณแม่วรุณี
ใช
โอ้
่
หนักมากเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอนะแม่
หอมใช่ไหมล่ะ
ใช่ <laughs>
อันนี้ก็ยกเลยใช่ไหม
จ้า ยกเลย
เราจะยก ขึ้นรถ น้องมูต้องใช้เอ้ยเรียกอะไร ผมระวังนะ
ฮะ หมดแล้วครับ
มันมีผัดกะเพราอยู่
อ๋อพี่จะลืม นี่ เอาอะไรไปอีกไหมพี่ปุ้ย
อ่า
จานบุ้น
คือเผื่อใส่กับข้าว อันนี้หัวหมูนี่ต้องให้ผู้ชายแล้วล่ะ
ใช่ไหมอ๋อโอเคไปน้องวู เดินทางเลยเรา นี่ออกเดินทางกันเลย ใช้แรงงานน้องบู้ก่อน <laughs> ไปเลยครับ เอาอะไรอีกไหม
ไม่น่าจะมีแล้ว
เดี๋ยวพา FC ไปส่องในหม้อก่อนนะ
จ้า ไปดูหมูแล้ว
นี่ อันนี้เรื่องให้ผู้ชายมายกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ทุกคนพี่ปุ้ยก็โอ้โห
ระวังระวังความเด้อ
ต้ม น่าจะต้มหมูเนาะเต็มหม้อเลย ไป เดี๋ยวก็จะไปช่วยน้องบู้ยกของลงฝั่ง ด้านโน้นก่อนนะ มากินข้าวกันอยู่หน้าร้านพี่เอกนะคะ นี่น้องบู้ก็เข็นรถถึงแล้วนะ โอ้น้องบู้เดินไวมากเลย
นี่ครัวเคลื่อนที่มาแล้ว
ใช่ครัวเคลื่อนที่
หมูเหรอ
พี่ปุ้ยบอกว่าต้องให้ผู้ชายไปยกอ่ะ
แล้วอะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
หม้อหมู
อ๋อโอเคโอเค
โอเคได้
ใช
เดี๋ยวไปยกมา
่
เดี๋ยวผมไปยกมาให้
เอากล้องไปด้วยไหม
ไปก่อนกินคนละ
ตอนนี้ก็ยกกับข้าวนะฮะ หมูน่าอร่อยมากเลยนะน้องบู
เหรอ
ไหนไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ <laughs> ชิมแล้วชิมชิมโอ้
เอาก่อนเอาก่อน
สดขนาดนั้นเลย
อร่อยมากแม่
เหมือนจะโดนใจน้องบู้นะคะแจ่ว
เออตันเลยตันเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ตันยิ้มหวาน
ลองไปชิมดูน้ำจิ้มมันหน่อยแซ่บ
ฮะน้องกัปตันก็อยากชิมเหมือนจะชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเนาะ
ชิม
พอการ
น
ตันชิมเลย
ยกแล้วก็เอาช้อี่นออกมาเลยลูกเอาช้อ้นออกมาเลย
โอ น้องกัปตันก็ชิม
เอ๊ะ
แล้วแข็งแรงนะแข็งแรงหน่อย
ชอบใจใหญ่เลย
แข็งแรงหน่อยดิ
เอาถ่านมาลง
ตอนนี้แอดกัปตันแล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ ไปยกหม้อนะคะ โอ้หม้อใหม่ออกงาน โอ้โหหม้อใหม่ออกงาน
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดจบเลย
ใช่ อร่อยเลยงานนี้
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้ก่อน
โอ้โหเต็มหม้อพอดีเลย
เกือบไม่ถึงมันร้อน
ร้อน
นี่ ไปเสนอเมนูหน่อยมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
อ่ะวันนี้ก็จะ อันนี้คือเรามายังไม่ได้ไปทำช่วยพี่ปุ้ยเลย
ใช่พี่ปุ้ยเตรียมไว้โอ้โห
พอ
นี่
เรากลับมาก็เที่ยงอ่ะ
เมนูที่หนึ่งคือ เขาเรียกอะไรตุ๋นไหมหรือว่า
ต้ม
ต้มนึ่งเนาะ นึ่งหัวหมูนะครับทั้งหัวเลย
อ่ะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยปาดปาดปาดแล้วก็ไปจ้ำน้ำจิ้มเนาะเพราะว่าน้ำจิ้มมีแล้ว
จิ้มน้ำจิ้ม
เมนูที่สอง
แล้วก็ ต้มไก
ต้มยำไก่นะครับ
่
เมนูที่สาม
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับนะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มไว้กินกับต้มหัวหมู
ใช่ เมื่อกี้
โอ้วันนี้ก็
ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะก็ต้องขอบพระคุณพี่ปุ้ยด้วยนะครับที่ทำกับข้าวให้พวกเรากิน
อ่ะฮะ ใช่
และก็ขอบคุณ FC ใจดีเนาะ
ค่ะ
ที่เมตตานะในส่วนของวัตถุดิบต่างๆนะครับมาไว้ให้พวกเราได้รับประทานกัน
ใช่ ใช่
ยังไงก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนาะจะเริ่มกินข้าวกัน
อือฮึ
ฝากเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยครับผมกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวจะลุยงานต่อเลยเพราะว่าของที่เราต้องการวันนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ช่วงบ่ายน่าจะได้เริ่มใส่กันเนาะ
จะออกมาเป็นยังไงนี้ไม่รู้เลยนี้
ครบไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็
ยังไงนี่
โอ้โ
จะสับตรงไหน
สับ
หมีโต้
อาจจะสับหัวกันตรงไหนไหม
นี่ไม่ได้มั้งเอาเครื่องมือลงจากตรงนี้
นะจะเตรียม
เอาหมอนออก
มีดเนาะ
เป็นไงแต่น้ำจิ้มสุดร้อนแรง
มาเขาเรียกอะไรนี่นะคะชำแหละหมูหัวหมูนะคะแล้วก็ถ้วยจานเพียบ
โอ้ยน้ำปูแบบใหม่
เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกันเลยนะคะ FC
รสนมวัว
เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จก็น่าจะได้ลุยงานกันต่อนะคะเพราะว่าวันนี้เราก็ไปซื้ออุปกรณ์เนาะ ไม้ฝาเนาะ กลับมาถึงแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ